Online Radio Pro System สวัสดีครับทุกทุกท่านพบกับผมคำผางพงษ์พิมพ์ ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟไลท์ประเทศไทย พบกันทุกครั้งเช่นเคยนะครับ ก็นำเอาสิ่งดีๆมาคุยให้กับท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโฟไลท์ยุคสมัยนี้นะครับเป็นยุคของการทำออนไลน์ ใครที่กำลังคิดจะหาช่องทางในการที่จะทำรายได้กับอาชีพออนไลน์ หากว่าคุณยังคิดไม่ออกลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ เผื่อว่าจะได้เป็นช่องทาง เผื่อว่าจะได้เป็นแนวคิดให้กับท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับ การที่เราจะหารายได้ทางออนไลน์นั้น ปัจจัยหลักที่คนเราหวาดกลัวมากที่สุดก็คือกลัวถูกหลอก ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่ผมแนะนำมาอยู่นี้ มันควรจะเชื่อถือได้หรือไม่นะครับ ผมชื่นชอบและใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโฟไลท์มา สิบสี่ ปีแล้วครับ สิบสี่ ปี แล้วก็ท้ายสุดผมก็กลับผันแปรมาทำธุรกิจกับบริษัทโฟไลท์เพราะเนื่องจากว่าผมชื่นชอบในผลิตภัณฑ์ของบริษัทโฟไลท์นะครับ แต่ปัญหาของการทำธุรกิจนั้นนะครับ ไอ้การที่ผมจะเดินเข้าไปคุยกับคนโน้นคนนี้ว่าผมมีธุรกิจอย่างโน้นอย่างนี้นะนะครับ มันก็เป็นการที่มันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆนะครับ คือเอาใจเขาไปใส่ใจเรานะครับ ว่าการที่เราไปเชิญเขาทำธุรกิจแบบนั้น ภาพลบของธุรกิจเครือข่ายนั้นทำให้ผมไม่กล้าที่จะทำแบบนั้นนะครับ แล้วถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้วจะทำแบบไหนนะครับ แบบของผมนี่ก็คือการทำออนไลน์ คือการทำออนไลน์เนี่ยจะได้เฉพาะคนที่เปิดใจ เราไม่ได้ไปคะยั้นคะยอหรือว่าเราไม่เราไม่ได้ไปเที่ยวไร้เที่ยวขื่อกับเขามากจนเกินไปนะครับ คือผู้ที่สนใจเนี่ยเขาจะพิจารณาของเขาเองนะครับว่าธุรกิจนี้เหมาะกับเขาหรือเปล่านะครับ ถ้าเหมาะก็คือเรามาคุยกันมาทำร่วมกัน ถ้าไม่เหมาะก็คัดทิ้งไปนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เมื่อผมทำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ปัญหาของผมนั่นก็คือปัญหาที่ผมไม่ชอบเดินเข้าไปหาผู้คนนะครับ ที่สุดผมก็เลยต้องมาทำออนไลน์อย่างที่บอกนะครับ ทีนี้การที่จะมาทำออนไลน์นั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาต่อมานั่นก็คือเรื่องของความรู้ความเข้าใจในผลิตภัณฑ์หรือว่าในเรื่องของธุรกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาสู่ธุรกิจนะครับ ที่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องของธุรกิจนะครับ แผนการธุรกิจเป็นยังไง การสร้างรายได้จากบริษัทนั้นทำยังไง อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าใจนะครับ จึงทำให้เกิดปัญหาของการทำอีกเหมือนเดิมแหละนะครับ ไอ้การที่เราจะไปใช้เวลานานๆในการที่จะเรียนรู้ธุรกิจนั้นนะครับ ควรทำแต่ว่ามันยังมีสิ่งที่ดีกว่านั้นนะครับ มันยังมีสิ่งที่ดีกว่านั้น สิ่งที่ผมคิดเห็นนะครับ นั่นก็คือ วิทยุออนไลน์ นี่เองจึงเป็นที่มาของการทำวิทยุออนไลน์ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีเครื่องมืออยู่สองเครื่องมือนะครับ เครื่องมือแรกของการทำธุรกิจหลักๆเลยนะครับ เป็นจุดที่สร้างรายได้ให้กับตัวผมเองนั่นก็คือบริษัท โฟร์ไลท์ นะครับ และบริษัท โฟร์ไลท์ นี้ก็จะมีเว็บไซต์ให้กับสมาชิกฟรีนะครับ ในนั้นก็จะมีสินค้าครบหมดที่มีจำหน่ายในประเทศไทย แล้วก็มีการอัปเดตโปรโมชั่นอัปเดตราคาให้เราเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับมีระบบตะกร้าคลิกซื้อ พอคลิกซื้อเสร็จบริษัทก็จะทำการส่งสินค้าไปหาลูกค้าโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งยากด้วยเลยนะครับ แล้วอย่างเงี้ยมันจะไม่ง่ายเกินไปเหรอ ฟังแล้วมันก็ง่ายนะครับ แต่งานทุกอย่างนะครับ มันจะต้องทำ มันจะต้องลงมือทำนะครับ สิ่งที่เราจะต้องลงมือทำนั่นก็คือ เมื่อเรามีร้านค้าออนไลน์แล้ว ทำยังไงล่ะ คนถึงจะรู้จักว่า เออ เรานี่ทำร้านค้าออนไลน์นะ เรามีร้านขายอาหารเสริมตราโฟไลท์ แล้วใครจะรู้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นก็คือการโฆษณานะครับ แต่ก็อีกแหละนะครับ การโฆษณาในโซเชียลอะไรต่างๆ เรานะครับ ผู้ที่ทำเราจะต้องรู้ในเรื่องของสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์และก็บริการของเรานะครับ แต่ถ้าเรายังไม่รู้เราก็นำเสนอถูกๆผิดๆไป หรือว่าอาจจะเกิดการเรียนรู้ลำบากนะครับ พูดลำบาก แล้วก็พลอยเบื่อ แล้วก็เลิกทำไปก็มีนะครับ นี่คือปัญหานะครับที่ที่เกิดขึ้น ดังนั้นผมจึงใช้วิทยุออนไลน์มาเป็นตัวเสริม มาเป็นการลดข้อด้อยตรงนี้ วิทยุออนไลน์เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีเพลงเพราะๆ เพลงลูกทุ่งเพราะๆเพลินๆ สำหรับนักท่องเว็บไซต์นะครับ เมื่อลูกค้าเข้าไปในเว็บไซต์ ซึ่งเป็นเว็บไซต์วิทยุออนไลน์นี้นะครับ เขาก็จะได้ฟังเพลง ได้ฟังการประชาสัมพันธ์สินค้า แล้วก็เขาก็จะดูไปเรื่อยๆ วิทยุก็จะดังไปเรื่อยๆ ก็คือเขาก็เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปแต่วิทยุนั้นยังอยู่ที่หูเขานะครับ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับมือใหม่ เมื่อคุณพูดไม่เป็นวิทยุออนไลน์จะพูดแทนคุณนะครับ แน่นอนนะฮะ การที่คุณโพสต์คุณแชร์ คุณก็โพสต์ก็แชร์ในส่วนที่มันสามารถที่จะอธิบายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ แทนคุณหมดเลยนะครับ วิทยุออนไลน์เนี่ยก็จะนำเสนอสินค้าแหละ นำเสนอโอกาสทางธุรกิจบ้างนะครับ แต่หลักๆก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาร่วมใน online radio pro system นี้นะครับ คุณไม่ต้องขายก็ได้ หรือถ้าคุณจะขายคุณก็จะได้คอมมิชชั่น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณโพสต์คุณแชร์ไป ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าคลิกมาสั่งซื้อ คุณก็จะได้จากเว็บไซต์นั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของคุณที่คุณโฆษณาเนี่ยมันดังกระฉ่อนไปทั่วโลก อาจจะมีคนไทยหรืออาจจะมีฝรั่งก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาดูร้านค้า โฟร์ไลฟ์ของคุณนะครับ เสร็จแล้วเขาสนใจที่จะสั่งซื้อเขาก็คลิกเลือกประเทศที่เขาอาศัยอยู่ แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ บริษัท โฟร์ไลฟ์ที่อยู่ในประเทศนั้นๆ ก็จะนำสินค้าไปส่งลูกค้าแทนคุณนะครับ เสร็จแล้วคอมมิชชั่นก็มาหาคุณนะครับ โดยที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเอ้ยเงินนี้มันเข้ามาได้ยังไงนะครับ แต่เงินมันเข้ามายังไงนะครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในหลังบ้านของร้านค้าออนไลน์นี้นะครับ จะมีรายงานเกี่ยวกับธุรกิจของคุณทั้งหมดนะครับ ใครขายได้นะครับ สมาชิกขายไปเท่าไหร่ มีคะแนนเท่าไหร่ คุณจะเห็นหมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ วิทยุออนไลน์ที่ผมนำมาเสนอเนี่ยเป็นของฟรีนะครับ คุณสามารถที่จะเข้ามาใช้ได้ฟรีๆ เมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ในทีมงาน Online Radio Pro System แล้วนะครับ แค่ไม่ถึงวันนะครับ แค่ครึ่งวันนะครับ คุณจะมีร้านค้า คุณจะมีเว็บไซต์ สอง เว็บไซต์เลยนะครับ เว็บไซต์แรกก็คือร้านค้าออนไลน์จากบริษัท โฟร์ไลฟ์ เว็บไซต์ที่สองก็คือเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ของฟรีทั้งนั้นเลยนะครับ พอร์ตวิทยุปกติแล้วก็จะต้องมีการเช่าก่อนที่จะทำเป็นวิทยุออนไลน์นะครับ จะต้องมีการจ่ายเงินให้กับพอร์ตวิทยุออนไลน์ของเขาเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการเช่าเขาทุกเดือนนะครับ เป็นรายเดือนรายปีก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาร่วมกับ Online Radio Pro System เนี่ย คุณไม่ต้องยุ่งยากตรงนั้นเลยนะครับ แค่คุณสมัครเข้ามา แล้วคุณก็เตรียมที่จะใช้วิทยุออนไลน์เลย ถ้าเกิดคุณเป็นดีเจคุณก็เปิดคอมแล้วก็จัดรายการได้เลย มีไมโครโฟนตัวเดียวคุณก็จัดรายการได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถนัดในการที่จะเป็นดีเจนะครับ เราก็จะมีเว็บไซต์วิทยุออนไลน์นี่แหละให้กับคุณนะครับ แต่ว่าเนื้อหาโดยใช้วิทยุออนไลน์จากส่วนกลางของ Online Radio Pro System ติดเข้าไปในเว็บไซต์ของคุณนะครับ เมื่อลูกค้าเข้าสู่เว็บไซต์ของคุณ วิทยุก็จะทำหน้าที่ในการอธิบายอีกเช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วเวลาคลิกสั่งซื้อมันก็จะมาขึ้นที่ร้านค้าออนไลน์ของคุณนะครับ เห็นไหมนะครับ สองอย่างนะครับที่มีอยู่ตอนนี้มันสำคัญมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีแค่ร้านค้าออนไลน์ คุณลำบากมันหนัก มันหนักแล้วก็มันยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้วิทยุออนไลน์เสริมเข้าไปด้วย เป็นเว็บไซต์ที่สามารถทำ เอส อี โอ ลิงก์กลับไปที่เว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ของคุณนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำเว็บไซต์ของการโฆษณาเว็บไซต์ไปด้วยนะครับ อันนี้คือช่องทางที่ดีที่สุด นี่คือโอกาสทางธุรกิจดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากทุกๆท่านนะครับ อยากให้ท่านได้ลองพิจารณาดู หลังจากสมัครไปแล้วก็คือของฟรี สนใจต้องการอยากจะมีสถานีวิทยุออนไลน์ เพื่อทำเพื่อโปรโมทร้านค้าออนไลน์ ก็สมัครร่วมทีมกันได้นะครับ กับ Online Radio Pro System คลิกสมัครใต้คลิปนี้นะครับ หรือคุณจะโทรศัพท์มาสอบถามผมโดยตรงนะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า นี่เป็นทั้งเบอร์มือถือและก็เป็นทั้งเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ อีกมากมายนะครับ ติดตามช่อง YouTube นี้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิกติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า โฟร์ไลฟ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ